สวัสดีทุกคนนะคะ PUBG Mobile นะคะ มีรถสปอร์ตหรูเข้ามาอีกแล้ว จัดกันยังคะรถด็อกกี้ <laughs> พูดผิดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ โอเค สวยมากเลยมีหลายสีให้เราเลือกด้วยนะคะ อย่าลืมไปจัดกันนะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างด้วยนะ
รถยนต์ โอ้โห เพิ่งเข้ามาสดสดร้อนร้อนๆกันเลยทีเดียว นี่เลยนะคะรถ รถชื่ออะไรเนี่ยดัตกี้ <laughs> ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะดัตกี้นะ เออ รถใหม่ PUBG Mobile นะคะ โอ้โห มีหลายสีให้เราเลือกด้วยนะ นี่ดู สีแรก นี่ โอ้โห เขียว ส้ม <laughs> แล้วก็รถสี อันนี้เขาเรียกสีอะไรเนี่ย อันนี้ อันนี้คือสีที่มันเป็นไฟไฟอะ <laughs> สีเดียวไฟสีดำนะ สีดำลายๆนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีสีชมพู สีม่วง แล้วก็สีเหลืองลายๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ แดง ดำ แล้วก็เหลืองนะคะอ่ะใครอยากได้แบบไหนนะคะ ก็รวมลองไปกดเล่นๆกดกดเล่นๆก่อนเดี๋ยวดูก่อน ถูกโฉลกกับสีเขียวอะรู้สึกว่ามันจี๊ดจ๊าดกระตู้หูดีนะสีเขียวเนี่ย เนี่ยเนี่ยสีเขียวสวยนะพูดถึง เออคันไหนดี เปิดเล่นๆแล้วกัน เปิดเล่นๆ เปิดเล่นๆเฉยเห็นเขาบอกว่าได้ง่ายนะ ไม่รู้จริงเปล่า เปิดทุกคันเลยดูดิ เอาดิ เอาไม่มีฟรีหรอ มีมีฟรีแค่สิบ